กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Elife Ebiz ครับ อย่างที่ได้เกริ่นกับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับตำนาน e-commerce ของประเทศไทย ซึ่งถ้าท่านผู้ชมชมรายการวันนี้แล้วก็จะได้เห็นช่องทางในการที่จะนำสินค้าไปขายอยู่บนอินเทอร์เน็ตหรือว่า e-commerce ครับ วันนี้เราจะมาสนทนากับผู้ที่ประสบความสำเร็จบน e-commerce ของประเทศไทยและเป็นตำนานครับ คุณภาวุฒิพงษ์วิทยาภานุกรรมการผู้จัดการบริษัท tarad .com สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตำนานเลยเหรอพี่
ต้องเรียกว่าตำนานนะครับต้องเรียก
ตำนานครับตำ
โอเคตำนานมาก
ตำนาน
นานมากครับนานมากนานมาก
<laughs> โอเค
เอาละครับ
นานมาก
ตำอยู่นาน
อยากจะให้
ครับ
ท่านผู้ชมคงจะได้ยินเรื่องของตลาด .com มาบ้างแล้วนะฮะอาจจะรู้จักคุณภาวุฒิในนามของไทย
ครับ
Second Hand มาก่อน
ครับ
อืม
นะครับปัจจุบันอัปเดตหน่อยเป็นยังไงครับตลาด
ครับ
.com และไทย Second Hand ครับ
ครับ thaisecondhand.com เป็นเว็บขายของมือสองนะครับ
ครับ
ก็เปิดมาตั้งแต่ปี 1999 เอารถ เอาบ้าน เอามือถือ เอากางเกงในใช้แล้วไปขายได้หมดเลยนะครับ
อืม
ในเว็บมีคนเข้ามาประมาณล้านกว่าคนต่อเดือนนะครับ
อืม
นั่นหมายถึงคุณเอาของไปประกาศ คนเป็นล้านคนจะเห็นนะครับ
ครับ
ก็คือเป็น C2C หรือชาวบ้านซื้อขายกันเอง
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่อีกอันนึงคือเราเปิดเว็บอันนึงขึ้นมาชื่อว่า tarad .com
ครับ
tarad .com เป็นเหมือนกับห้างสรรพสินค้าที่ใครมีร้านค้าเอาไปเปิด เอาสินค้าเข้าไปใส่ เปิดเป็นหน้าร้านตัวเอง
ครับ
ขายของไปยังคนทั่วประเทศไทยทำเป็นภาษาอังกฤษ ขายของไปยังคนฝรั่งเมืองนอก
อืม
เมื่อวันนี้ตอนเช้า
ครับ
จะเปิดตัวเวอร์ชันเป็นภาษาญี่ปุ่น
โอ
อืม้
สามารถขายของไปยังประเทศญี่ปุ่นได้
เจาะตลาด
โดยที่ผมไม่ต้องมีความรู้ภาษาญี่ปุ่น
ใช่ ตอนนี้ผมทำโครงการร่วมกับกรมส่งเสริมการส่งออกนะครับ กับทาง JTRO นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นเหมือนกับกรมพัฒนาธุรกิจบ้านเรานะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ทาง Rakuten แล้วก็ทางตลาด เราใช่ครับเราเลือกผู้ประกอบการ
Rakuten อืม
12 ราย
ครับ
แล้วก็เอาสินค้ามาแปลให้เป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ขายไปยังที่ญี่ปุ่นผ่าน
อืม
Rakuten
ครับ
ครับอันนี้นี่อัปเดตนานยังครับเรื่องของภาษาญี่ปุ่น
ครับผม จะอัพญี่ปุ่นนี่เพิ่งเมื่อเช้าเนี่ยครับ
เมื่อเช้าเองโอ้โหถือว่าใครดูรายการเรานี่ถือว่า
เพิ่งเปิด เมื่อเช้าเอง
in trend สุดๆนะ
อัปเดตมากใช่ครับครับผม
จำเป็นไหมจะต้องเป็นใน12ผู้ประกอบการนั้นที่คัดสรรแล้วอย่างผม no name มือหนึ่งเข้าไปได้ไหมแบบ
ครับ
no name อยากจะเข้าไปขายเนี่ยต้อง
คือตอนนี้ ระบบพร้อม
ครับอ๋อ
แต่ถามว่า 12 รายเนี่ยเราจะแปลให้ทำให้ทุกอย่างแต่ถามว่าถ้าเกิดอยากทำเองนะครับซีทำเอง
ครับ ผมจะเป็นคนที่ 13เนี่ยผมมีสินค้า A อยากจะขายไปในภาษาญี่ปุ่นเนี่ย
ได้ทำได้ระบบพร้อมอยู่แล้ว วิธีการตอนนี้คือเราลอง
อืม
12 รายก่อนแต่ 13 คนอื่นอยากเข้ามาก็เข้ามาใช้แพลตฟอร์มพร้อมได้เลย ก็จะไปใช้พวก Google Translate มาแปลเอาได้เลยไม่ยากนะครับ
อ๋อครับครับ วัตถุประสงค์ครับวัตถุประสงค์ของ
ครับ
tarad.com เนี่ยครับ
ครับ
มันคืออะไรครับ
คือเราเปิดขึ้นมาเราพบว่าผู้ประกอบการที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับที่เป็นผู้ประกอบการเล็กๆเนี่ยบางทีจะเห็นว่าเราการแข่งขันเดี๋ยวนี้มันเริ่มแข่งขันแรงมากขึ้น
ครับ ครับ
เราคนจากสินค้าจากจีนสินค้าจากนู่นจากนี่ยอดขายต่ำลง
ใช่ประเทศจีนเข้ามามาก
ครับ
ใช่
อืม
ทีนี้เราสู้เขาไม่ได้ไง
ใช่ครับ
ทีนี้สิ่งที่เราทำคือเราพยายามเปิดช่องทางให้กับผู้ประกอบการที่เป็น SME
อืม
สามารถขายของออกไปยังได้ทั่วประเทศทั่วโลกได้ง่ายมากขึ้น
อืมอืมฮึ
ผ่านอินเทอร์เน็ตนั่งอยู่ที่บ้านนี่แหละกดเคาะเคาะเคาะนะครับยอดขายได้เป็นล้านต่อเดือน
อืมฮึ
พบว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีลูกค้าหลายรายนะครับ
ครับ
ครับ
มียอดขายเดือนหนึ่งเนี่ย เป็นล้านเลย
เขาอยู่ในกรุงเทพไหมครับหรือเขาอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
บางคนอยู่สงขลาบางคนอยู่เชียงใหม่บางคนอยู่ขอนแก่น
อืม อืม อืม
ครับ
ทุกคนเป็น SME ทำอยู่คนเดียว
อืม
แต่ปรากฏ
เรื่องของสถานที่นี่ไม่ใช่ประเด็นแล้วสมัยก่อนคือจะเปิดของขายของที่ต้องมาหาที่ทำเลดีๆค่าเช่าแพงๆติดถนนอะไรนี่ไม่ต้องอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่มี
มียอดขายมากมายเลย ไม่ใช่ ใช่ ใช่ ไม่ต้องแล้ว
ครับ
คอมพิวเตอร์ตัวหนึ่ง มา tarad .com ได้เลย
ง่ายมากแล้วก็อย่างที่บอกในเว็บเราตอนนี้มีคนเข้ามาในวันหนึ่งประมาณ 3-4 ล้านคนเดือนหนึ่งประมาณ 3-4 ล้านคน
ครับ
เหมือนกับไปเปิดในห้างอ่ะพื้นที่ดีๆแต่แบบโอ้โหต้นทุนมันต่ำมากเลยครับ
อืม
ทีนี้ปัจจุบันอย่างใน tarad .com เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
มีเดี๋ยวเขาเรียกอะไรมัน มีสมาชิกเท่าไหร่มีคนที่มาเปิดนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ทำไมถึงได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
ครับ ตอนนี้เรามีร้านค้าทั้งหมดประมาณ 200,000 กว่าร้านค้า
200,000
200,000 กว่าร้านค้าใช่ครับ
200,000 นี่ทำตลอดเขาเรียกไง
ขาย เปิดกันตลอดเลยครับใช่ครับ
active ตลอดเวลา
ใช่ครับที่ถ้าเกิดเหมือนกับเราเดินไปห้างหนึ่งที่แบบบางทีบางในห้างมีเป็นร้อยๆล้านก็เยอะแล้วนะแ
ครับ อ่า
อืม
ต่นี่คือมี 200,000 ร้านค้ามันก็เยอะมากแล้วก็การซื้อขายสามารถเกิดขึ้นได้24
ฮะ
ชั่วโมง
อืมอืม
นะครับ
200,000 ล้านค้านี่อาจจะใหญ่กว่าจตุจักรนะ
ใหญ่กว่าเยอะครับ
โอ้เปรียบเทียบกันไม่ได้ครับคนละสเกลเลยครับผมว่าใหญ่มาก
ใหญ่กว่าเยอะครับ และเป็นลูกค้าเป็นร้านค้าที่มาจากทั่วประเทศ
อืม
ครับผม
นะครับทั่วประเทศแล้วก็รองรับลูกค้าที่มาจากต่างประเทศได้ด้วยเช่นกัน
อือฮึ
นะครับฉะนั้นในแง่ของตลาด
อืม
.com ตอนนี้เราถือว่าเป็นห้างที่มีสินค้าประมาณ 2-3 ล้านรายการแล้ว
2 ถึง 3 ล้านรายการจาก200,000ร้านค้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเขามีบอกใครเข้ามาตลาด
อืม
.com เขามีบอกนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดเนี่ย
ตัวเลข
ระบบผมเพิ่งปรับระบบใหม่คือ
ครับ
เรามีระบบอีคอมเมิร์ซแบบหนึ่งถ้าเกิดท่านเป็นผู้ประกอบการนั่งฟังอยู่เนี่ย
ครับ
สามารถเข้ามาเปิดร้านค้ากับผมหนึ่งผมมีที่ปรึกษาส่วนตัวให้เลย
ที่ปรึกษาส่วน
ห้า
ส่วนตัวให้เลยเราเรียกว่า
ตัว
e-commerce consultant 1ร้านค้า 1คน
โอ้เยี่ยมมาก
โอ
เอาไปเลยเพราะบอกว่าอ่ะทำเว็บคนก็ทำไม่เป็น
้ อ่าฮะ
ทำเว็บเสร็จขายยังไงขายไม่เป็นเราเลยให้ที่ปรึกษา1คนเลย
อ่าฮะ อืมอืมอืม
2 คือเรามีแพลตฟอร์มมีระบบร้านค้าสำเร็จรูปให้เลย
ครับ
อันที่3คือทุกในร้านค้าคุณจะมีระบบช่องทางการชำระเงิน8ช่องทาง
8ช่องทาง
บัตรเครดิต
หนึ่ง โอ้โห
บัตรเครดิต
โอนเงินเคาน์เตอร์เซอร์วิส
โอนเงิน ครับ
ซื้อบนเว็บจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสได้นะครับ
โอ้โหไปเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย
อืม
ได้นะแล้วล่าสุดเราเพิ่งเปิดระบบเงินผ่อนขึ้นมาใน
นะครับว้าว
เงินผ่อน
ร้านค้าคุณ
โอ้เยี่ยม
อ๋อ
ฉะนั้นใครมาเปิดกับผมผมมีระบบเงินผ่อนให้เลยสินค้าเกิน
มาก
3,000 บาทลูกค้าผ่อนได้เลยแต่คุณได้เงินเต็มนะแต่ลูกค้าคือสามารถผ่อนได้
อืม ครับ
เออผ่อนยังไง
คือทาง
ก็คือใช้บัตรเครดิตครับรูดผ่านบัตรเครดิตได้เลย
อ๋อคนบัตรเดบิตไม่ได้
ครับผมก็ บัตรเดบิตด้านนี้ได้มี KBank ได้ตอนนี้
อ่าฮะ
เอาสามารถผ่อนได้
ใช่ครับตอนนี้เปิดผ่อนได้แล้วครับ
จริงดิงั้นเดี๋ยวผมลองเลย
จริงๆนี่ลองไปดูว่าฉะนั้นร้านค้าก็เดินเข้ามาปุ๊บบอกโอ้บางทีสินค้าแบบหมื่นสองหมื่นลูกค้าซื้อไม่ได้ก็มาขายกับเราแล้วก็มีระบบ PayPal Pay สบาย MPay ชำระเงินได้หลากหลายมาก
ครบเลย8ระบบ8ทิศทางเลย
ใช่ครับแล้วก็เราโปรโมทพวกคุณเต็มที่เพราะว่า
อืม
โมเดลคือเราเขาเรียกว่าทำไงให้คุณขายของให้ได้ครับ
ครับ สุดยอดมากเลยสุดยอดมากเลยครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นโอกาสของท่านผู้ชมนะฮะมันผมคิดว่าอีคอมเมิร์ซเนี่ย
ครับ
มันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้
ใช่จับต้องไม่ได้มองไม่เห็น
จับต้องไม่ได้ดูไม่ออกครับ
มองไม่เห็น
ผมเนี่ย รู้จักคุณภาวุฒิเนี่ยมาเป็น10 ปี
10 ปีครับ
เป็น 10 ปีนะแต่ว่า ผมก็ยังไม่ได้คือด้วยความเป็นสื่อสารมวลชนก็ไม่ได้เอาของไปลองขาย
ครับ อือฮึ
ครับ
อย่าให้เป็นแบบผมนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะว่า
คือคุณจะบอก
ผมอยู่ใกล้มากแต่
ว่าใกล้
<laughs> ใกล้เกิน
ว่าผมเสียโอกาส
คือใกล้มาก
ครับ
มือมันใกล้
จนเหลือมุมดูเหมือนไม่มีคุณค่าอะไร
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าเหมือนกับ ทัพพีไม่รู้รสแกง
โอ้โห
ทัพพีไม่รู้รสแกง
ทับทิมด้วยแกง
เอาอยู่ทัพพีอยู่ในหม้อ
อ๋
แต่ไม่รู้ว่า
อ๋อ
อ
รสชาติของรสแกงเป็นยังไง
สุภาษิตโบราณมากเลยครับ
ลึกซึ้งลึกซึ้งลึกซึ้
จริงไหม
<laughs> ลึกซึ้ง
งจริงจริงจริง
เพราะ
ลึกซึ้ง
จริงลึกซึ้ง
ว่าผมไม่ได้ทดลองเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าเป็นแบบผม
ครับ
ครับ
ฟังวันนี้แล้วลงมือทำเลย
จัดเลยต้อง
ใช่ครับ
จัดเลยอ้าวถามต่อคุณ
จัดเลยจัดเลยความต่างครับความต่างเว็บไซต์
ครับ
ที่ทำเนี่ยครับ tarad com มันต่างจากเว็บไซต์อื่นยังไงครับจุดแข็งของเราครับ
จุดแข็งอย่างแรกคือครับ
เพราะผมมองว่าเว็บไซต์ประเภทนี้น่าจะมีเยอะในเมืองไทยนะครับจุดแข็งที่เราชนะสามารถชนะคู่แข่งได้คืออะไรครับ
ครับ เราถือเป็นคนแรกๆในประเทศไทยที่ทำด้านอีคอมเมิร์ซอย่างเต็มรูปแบบนะครับอันที่2คือในแง่ของลูกค้าที่เรามีเนี่ยที่บอกเราเป็นเว็บเดียวที่ตอนนี้มีคนเข้ามาเป็นล้านๆคนต่อเดือน
ครับครับ อืม
ฉะนั้นโอกาสผู้ประกอบการที่เข้ามาเปิดขายของเนี่ยมันขายง่ายมากนะครับ
อืม
แล้วตอนนี้เราเป็นเว็บเดียวที่กล้าการันตีว่าคุณเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณต้องมียอดขาย เพราะหลายๆที่บอกโอเคมีแค่เว็บมีเว็บเดี๋ยวนี้เว็บมันสร้างไม่ยากหรอกครับ
คือผมจ่ายเงินใช้บริการใช้ระบบต่างๆ
ใช่ เดี๋ยวนี้เว็บไม่ยาก
ขายได้ไม่ได้ไม่รู้
ใช่แต่เว็บเราต้องบอกว่าคุณต้องมียอดขายเพราะว่า
มี การันตีด้วยยอดขายด้วย
เรามีเทคนิคในการที่จะดึงคนเข้ามาในเว็บไซต์ให้เกิดยอดขาย
อืม
มีลูกค้าผมอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านขายเกมเครื่องเกมนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
อยู่ในห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งใหญ่มากตรง
ครับ
ครับผม
ปทุมวัน
ครับผม
ปรากฏว่าแกเจอปัญหาที่ตอนที่มีม็อบต่างๆนะครับปรากฏแกปิดแกขายไม่ได้เลยตอน
ครับ
อืม
หลังแกก็เลยเริ่มย้ายมาขายบนออนไลน์ ปรากฏพอขายบนออนไลน์ปุ๊บปรากฏแกเริ่มมองเห็นว่าช่องทางนี้มันดีมากเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยแกตัดสินใจปิด2สาขาที่ห้างนั้นนะ
อืม
โอ้โห
ปิด2สาขาย้ายมาอยู่ออนไลน์ 100% แล้วพบว่ายอดขายมากกว่าที่อยู่ที่ร้านด้วยซ้ำไป
ขนาดนั้น
ครับ
แกบอกว่าแกพูดกับผมคำหนึ่งแกบอกว่าผมอยู่ในห้างเปิดขายในห้างนะ
ครับ
ผมไม่สามารถบังคับลูกค้าได้ว่าให้มาหาผมผมไม่สามารถบอกได้ว่าจะยอดขายเท่าไหร่
อือฮึอือฮึ
แต่พอผมอยู่ในอินเทอร์เน็ต ผมสามารถบังคับได้ว่าวันนี้เนี่ยผมจะให้ลูกค้ามาที่เว็บไซต์ผมกี่คน
ครับ
ผมสามารถกำหนดได้ว่าวันนี้ผมจะขายได้ใช่เพราะว่ามันมีเทคนิคเช่นผมทำการตลาดส่งอีเมลไปหาลูกค้าส่งปุ๊บลูกค้ากลับมาทันทีผมลงโฆษณาใน
อืม control ได้ อือฮึ ครับ อืม
Search Engine ลงปุ๊บลูกค้ากลับมาทันที
คุณภาวุฒิพูดแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลย
อ่า
จริงๆครับ
ผมต้องถาม แบบ เจาะลึกเลย
ครับ
ครับ
สินค้าเหมือนกัน
ครับ
อ่า
ผมกับคุณซีเนี่ยขายสินค้าเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย ครับผม
ครับ
แล้วทำไงให้ผมขายดีสินค้าเนี่ยเป็นล้านชิ้นผมเชื่อว่ามันเหมือนกันทั้งนั้น
ครับ
ใช่
อ่ะจะทำยังไงให้ขายดี
อย่างแร กคือหนึ่งคือเราต้องเกิดอัปเดตบ่อยๆนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างละกันเช่นคุณซีเหมือนกัน
สินค้าเหมือนกันราคาเท่ากัน
เหมือนกันแต่
ราคาเท่ากันด้วย
ราคาเท่ากัน
อ่า
ทีนี้มันจะมีบางอย่างคือเช่น พี่ไตรอาจจะใส่ข้อมูลสินค้าเยอะมากให้ข้อมูลครบถ้วน
ครับ
ให้ข้อมูลร้านค้าน่าเชื่อถือทุกอย่างมีตัวตนคือข้อมูลเตรียมไว้พร้อมเลยในเว็บไซต์พอเข้าไปปุ๊บเฮ้ยน่าเชื่อถือเว้ยอันนี้ถูกกว่าแต่อะไรวะเนี่ยข้อมูลใส่อยู่3บรรทัด
ครับ อ
สินค้าเหมือนกันเลืย
ม
นะครับแล้วก็ไม่บอกว่าตัวเองเป็นใครตัวเองก็ไม่น่าเชื่อถือ
ไม่โปร่งใสตรวจสอบไม่ได้ดูไม่น่าเชื่อถือ
ใช่ จริงๆมีตัวอย่างที่น่าสนใจคือคุณหนุ่ยโชโนลิมิต
ครับ
คุณหนุ่ยพงศ์สุขเปิดร้านขายของในเว็บไซต์ผม
ที่เขาทำรายการทีวี ครับ
ของก็แพงกว่าชาวบ้านเลยนะแต่ปรากฏการตลาดเขาดีมากกว่าเขาสื่อสารเขามีอีเมลหาลูกค้าเขามีการตลาดมากมาย
อืม
ถึงแม้ของแพงกว่าชาวบ้านแต่ขายได้มากกว่าคนอื่นครับ
อืม
ฉะนั้น 1 การตลาด 2 รูปแบบเว็บไซต์ การให้ข้อมูลทุกอย่างต้องน่าเชื่อถือทุกอย่าง
ครับ ครับ
นะครับ
เอาละครับเดี๋ยวพัก สักครู่นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาสนทนากับคุณภาวุฒิแห่งตลาด .com กันต่อครับ